ทุกคนครับที่มาที่ไปของคลิปในวันนี้เนี่ยคือผมไปซื้อเกม Need for Speed Hot Pursuit มาเออมันลดจากหลายบาทนะเหลือ สามสิบห้า บาท หลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยแม่งลดเหลือ สิบเจ็ด บาทอีกแม่งสนุกมากนะครับผม Need for Speed ภาคนี้เนี่ยเขาจะเน้นแข่งกับตำรวจนะครับทุกคนคือใครที่เป็นโจรเนี่ยจะต้องขับหนีจากตำรวจส่วนตำรวจเนี่ยแม่งก็ต้องไล่โจรใช่ไหมครับและระหว่างทางเนี่ยเราก็สามารถปะทะกันได้นะครับผมคือทั้งสองฝั่งเนี่ยจะสามารถวางกับดักได้ แล้วก็สามารถชนกันไปจนกว่าแต่ละฝั่งเนี่ยรถจะพังแล้วก็ถือว่าปรับแพ้นะครับทุกคนคือแม่งเล่นแล้วก็สนุกมากในราคาหลักสิบ บาทตอนนี้เนี่ยผมว่าเกมนี้แม่งสนุกมากนะครับทุกคนใครที่อยากซื้อเจ้าเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับเผื่อทุกคนสนใจนะครับผมลิงก์นี้คือผมไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นไม่ได้อะไรเลยนะแค่อยากจะแนะนำเกมสนุกสนุกให้ทุกคนเฉยๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเกมที่มันสนุกสนุกแล้วก็ราคาถูกเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับทุกคนเกมนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับผมเป็นที่มาของ mod ในวันนี้ครับทุกคน mod ในวันนี้เนี่ยเราจะมาลง mod ให้รถตำรวจในเกม GTA ห้า นะครับทุกคนสามารถ takedown หรือสามารถพังได้นั่นเองนะครับผมนี่ เอาละครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม GTA ห้า คลิปแรกของสัปดาห์นี้นะครับผมไม่แน่ใจนะว่าหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยตัวเกม GTA ห้า มันจะมี patch มาหรือยังถ้า GTA ห้า เนี่ยมันมี patch มาแล้วก็ทุกคนจะไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับผู้เล่นที่ลง mod เนี่ยจะเข้าเกมไม่ได้เพราะว่าตัว Script Hook V เนี่ยมันจะล้าหลังตัวเกมหนึ่งเวอร์ชันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอให้ Script Hook V เนี่ยเขาอัปเดตตามเวอร์ชันของตัวเกมก่อนนะครับทุกคนอ่าซึ่งคลิปในวันนี้นะครับก็ตามที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาลง mod takedown รถตำรวจกันก็คืออารมณ์ของ mod นี้จะเป็นการที่เราสามารถชนรถตำรวจให้มันพังได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ปืนยิงตำรวจที่นั่งอยู่ในรถนะครับ แต่ตำรวจด้านในเนี่ยคือยังไม่ตายนะครับ จะมีแค่รถตำรวจที่พังแล้วก็ไม่สามารถตามเราได้เท่านั้นเองนะครับผม อ่ะถ้าทุกคนอยากเห็นภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาโจทย์หาตำรวจกันดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกันที่สอนอเลยแล้วกันนะครับ
Five minutes later.
เออแล้วถ้าอยากเล่น mod นี้เนี่ยให้ได้อารมณ์ Need for Speed เนี่ยทุกคนต้องลง mod ตัวรถตำรวจมาด้วยนะครับตัวรถตำรวจเนี่ยผมเคยสอนทุกคนลงไปแล้วนะครับจะเปลี่ยนให้รถตำรวจในเกมนี้เนี่ยกลายเป็นรถ Super Car หรือรถอะไรก็ได้ที่เราอยากใช้ตำรวจเขาขับนะครับวันนี้ผมลงรถตำรวจมาเป็น Lamborghini Reventon นะครับผมนี่เลยครับผมใครที่อยากได้รถตำรวจแบบนี้เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยสอนลงไว้ได้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์วิธีสอนลงรถตำรวจเนี่ยไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description อีกเช่นกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาหาโจทย์กันนะครับผมวันนี้กะจะเอาสักสองดาวนะครับให้เขาขับไล่เราพวกตำรวจอยู่หรือเปล่าอ่ะนี่ไงครับผมตรงนี้สองคนอุ้ยอุ้ย วันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาก็เจ๊กูเดินชนเฉยๆได้ไล่ยิงเลยนี่ตำรวจเมืองนี้แม่งโหดมากตอนแรกกะจะเอาไม้เบสบอลไปตีหัวสักคนสองคนที่เดินไปชนเฉยๆเนี่ยหยิบปืนขึ้นมายิงกูแล้วมึงนี่ก็รีบเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไว้ตั้งหลักก่อนนะครับทุกคนให้เขาขับตามเรามาเรื่อยๆก่อนนะครับชนได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจัดเต็มเลยนะครับผม นี่นะฮะแหมไล่กันมันมากตอนนี้อย่างกับ Need for Speed โอ้ยมีการเซเล็กน้อยนะครับโดนปาดท้ายมีการเซเล็กน้อย นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปยูเทิร์นข้างหน้าโอเคยูเทิร์นตรงนี้เลยก็ได้ มาแล้วนี่ เห็นไหมทุกคนรถเขาก็จะดับไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีควันขึ้นส่วนไซเรนเนี่ยก็จะดับไปแล้วนะครับผมซึ่งใครลง mod นี้มาแล้วเนี่ยก็สามารถมาพุ่งชนรถตำรวจแล้วมันก็จะดับไปได้เลยนะครับผมนี่นี่ คือต้องชนหลายรอบหน่อยนะถ้าเราชนไม่แรงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนเลือดแล้วก็จำนวนความไวที่เราชนรถตำรวจด้วยนะครับผมแล้วกูจะชนตำรวจทำไมวะเนี่ย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้ ดับเลยดับเลยงงงงไม่ต้องงงกูไปละกูไปละ คือเราไม่ต้องยิงตำรวจให้ดาวมันเพิ่มนะครับทุกคนก็สามารถชนรถตำรวจให้รถตำรวจเนี่ยดับแล้วเราก็ขับหนีได้เลยนี่นะครับแล้วก็ใกล้จะหลุดออกจากดาวแล้วโอ้โหมันมาก
Five minutes later.
โอเคเดี๋ยวผมจะลองอีกประเภทหนึ่งขออนุญาตมาชาร์จพลังก่อน เตรียมเอาหน้าปั่นได้เลยเตรียมตัวเอาหน้าปั่นครับทุกคนคันนี้คันนี้นี่โอ้กระเด็น <laughs> สภาพแบบนี้เนี่ยคือไม่น่าจะขับต่อได้แล้วแหละนะครับเราไปกันดีกว่าลง mod นี้ไปแล้วเนี่ยเอาเราไม่ลงเลยครับผม นี่เราเราเราไปขับกันบนไฮเวย์ดีกว่าไฮเวย์น่าจะสนุกกว่านี้นี่นะฮะโอ้โหมึง กูเข้าใจนะว่ามึงเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมึงก็ไม่ต้องเอารถมาขึ้นสะพานลอยก็ได้นะ เออ แฟรงคลินมัน slow ได้แสดงว่าเราสามารถหักหัวเลี้ยวมาชนตำรวจได้แบบทันทีทันใดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไฮเวย์กันแล้วก็เดี๋ยวมาลองใช้พลังแฟรงคลินคู่กับ mod ตัวนี้กันนะครับผมนี่ฮะทุกคนด้านหน้าเจอแล้วคันนี้เลยคันนี้เลยมาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ยตาย ใครที่ยังไม่มี mod พื้นฐานเนี่ยก็รบกวนทุกคนนะครับกดไปตรงด้านล่าง description ผมจะทิ้งวิธีลง mod พื้นฐานเอาไว้ทุกคนแล้วนะครับผมก็ไปดูวิธีการลง mod พื้นฐานมาก่อนนะครับส่วนใครที่มี mod พื้นฐานแล้วเนี่ยเราก็ไปดูวิธีการลง mod TakeDown รถตำรวจตัวนี้กันได้เลยครับผม อะไรเราเนี่ยไป และขั้นตอนวิธีการลงเจ้า mod ตัวนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนกดลงไปด้านใต้ description ผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้า mod ตัวนี้เอาไว้ทุกคนแล้วนะครับผมก็จะเป็นเจ้า mod ตัวนี้เลยครับผมจะมีชื่อว่า Police Car Eliminator นะครับให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้เลยครับผมพอกดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครเจ้าเว็บนี้ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้ไปอีกทีหนึ่งนะครับใครที่ไม่ได้สมัครเนี่ยมันจะมีขึ้นดาวน์โหลดให้เราอีกทีหนึ่งนะครับผมก็กดไปทีนี้มันจะเริ่มดาวน์โหลดให้เราแล้วนะครับทุกคนทางด้านซ้ายล่างแบบนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้เรากดเปิด mod ขึ้นมาเลยนะครับนี่พอเราเปิด mod ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ทำการเข้าไปในโฟลเดอร์ พี ซี อี หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มันให้เรามานะครับผมกดเข้าไปเลยพอกดเข้ามาแล้วนะครับไฟล์ที่เราต้องเอามาลงเนี่ยจะเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า Police Car Eliminator ตรงนี้นะครับก็เป็นสองไฟล์นี้นะครับทุกคนตรงไฟล์ instruction เนี่ยเราไม่ต้องสนใจก็ได้เราทำการกด delete ไปเลยกด yes ครับทุกคนอ่ะเหลือไว้เฉพาะไฟล์สองไฟล์นี้นะครับทีนี้เปิดตัวโฟลเดอร์เกม GTA ห้า ขึ้นมานะครับผมแล้วนี่นะครับหลังจากที่เราเปิดโฟลเดอร์เกม GTA ห้า มาแล้วนะครับทุกคนให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์สคริปต์เลยครับผมอ่ะนี่นะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเปิดไฟล์ mod ที่เราโหลดมานะครับทำการลากไฟล์สองไฟล์ตัวนี้นะครับเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์สคริปต์ของเกม GTA ห้า เลยครับทุกคนลากแล้วก็เอาไปไว้เลยครับผมเท่านี้นะครับทุกคนเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลง mod ตัวนี้แล้วส่วนใครที่อยากจะได้โมเดลรถตำรวจแบบรถตำรวจสวยๆรถตำรวจกลายเป็นซุปเปอร์คาร์เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคนผมก็เคยสอนทุกคนลงไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยติดหรือยัง เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราลง mod มาแล้วเลยครับแล้วก็แม่งเงาอะไรวะเนี่ยอ๋อบอลลูนนี่เองไอเราก็ตกใจนึกว่าจะมีอะไรหล่นใส่หัว เออคิดมาก ก็หลังจากที่เราลง mod มาแล้วนะครับทุกคนให้เราลองมาหาโจทย์ที่สอนอดูนะครับเดี๋ยวเราลองมาเรียกโจทย์สักสองสามคนแล้วกันนะครับผมอ่านี่ไงผมเจอละเอาเป็นอันนี้เชี่ยแม่งไม่ได้เดี๋ยวไปกันทั้งสอนอ โอเคตอนนี้เราเจอโจทย์แล้วนะครับทุกคนคันหนึ่งให้เขาตามมาก่อนนะครับทุกคนอ่าฮะ แล้วก็ผมจะมายูเทิร์นตรงนี้นะครับแล้วก็กลับไปเสยแล้วตำรวจที่ขับตามเรามาแบบหล่อๆแบบ The Fast อะไรอย่างเงี้ยเออ ไม่ ยังไม่พังนะครับผมเดี๋ยวลองอีกรอบนึงอีกรอบนึงน่าจะพังแล้วแหละรอบนี้เนี่ยคือตายแน่นอนไอ้มันดับเรียบร้อยเลยนะครับผมไซเรนดับก็คือรถตำรวจเนี่ยพังแล้วนะครับผม อ่ะแบบนี้นะครับทุกคนอุ้ยแม่งเสยกูกลับด้วยไอ้เหี้ยโอ้ย มาดิมาดิเรียบร้อยเรียบร้อย เอาละครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเจ้า mod ตัวนี้ใครที่ชื่นชอบเจ้า mod ตัวนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับทุกคนส่วนใครที่ชื่นชอบการเล่นเกม จี ที เอ ห้า หรือลง mod เกม จี ที เอ ห้า นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมอ่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับทุกคน